หลังจากเทียดโค้งสองมือมือนี่ก็ได้ เวลามุ่ง นั่นนั่นกูว่า เป็นผัวเป็นเมียกันทั้งสูสองคนนั่น
น้องมันคืออยู่พี่
ฮะ
น้องมันคืออยู่
เนี่ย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 
ผมว่า ว้ายเปิดตัวนี้เลยครับ
<laughs> เอาครับมุงหลังคามือนี่แดดเป็นแดด
จุดยุ่งไปไว้แล้วน้องมันสูสีอยู่มันมา
เป็นหยังสิอยู่บ่ได้คนคือกันเนี่ยอยู่ตารางน้ำกัน
อยู่ที่แก่แล้ว
ไปน้ำกันออดหลอดเลยว่านี่แหม
น้องมันรับพี่นายดอก
เนี่ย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 
ดาม
อย่าย่างมาต้นม่วงที่ละหำตรงตรงเออพอ
เรื่องน้องมึงบ่รู้เรื่องเลย
เนี่ย
แพ้แพ้แพ้ เออ
<laughs> อ่ะขึ้นมาบาดนี้ มันแผ่นยาวมันก็ยากจังหน่อยล่ะ
ไอ้เคยเพิ่นได้เคย
โอ้เป็นไอ้เคยได้เอาไปมา เป็นจังใดพุทธบ่ยอมรับ บ่บ่ยอมจังใด
ยอมนะ
ที่ไล่ก็รุ่นเดียวกันแน่เนาะหำเนาะ
บ่เกี่ยวรุ่นดอก
ย่างมาพี่ออกลาย่างมาพี่เออมาหาพ่อใหญ่พี่ไป ปูเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้ซะก่อนจังดึงเสียกยิ่งเที่ยเดียว เลี้ยงไปสุดผลซะก่อน เหลือแผ่นหนึ่งบ่หำ เออพอดีล่ะแผ่นตันบ่พอก็ได้ตัดใส่ แผ่นยาวอาจจะพอ
เอาวัดแผ่นแนวบ่ถือ
อืม อีกมันเหลือแผ่นหนึ่งอยู่ว่างอยู่หุ่นบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ว่าอยู่
กันเบิดแล้วก็พอดีนั่นแหละ
มันสิให้ว่าคนที่อยู่
โอ้คือบินเบิบเบิบไปไกลแท้เนาะบัดนี้ <laughs> พุ่นหำออกไปรถหารถพุ่น อยู่ถนน
ยกขึ้นรถเลยหำยกขึ้นรถเลย
ปล่อยปล่อยมันอันเดินหน้านี่มึงก็ได้มันถอยหลังนี่นั่นมึงก็ย่างไว้อุบาทอุบาย
หลังผม
เออ
โอ้โห ความเดินหน้ามัน อ๋อคุณดูเรียก
เฮ็ดบาปน้องคักเดียวนี่
เดี๋ยวนะ โอ้ ไป โอ้
<laughs> คือว่าบ่หนัก <laughs>
ดูเบิกฟ้า
มันหนักบ่หำ
เหลือแผ่นหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวเราค่อยๆลงท่านครับ
แผ่นเงาบ่ไอ้กู
มันบ่มี
แผ่นแผ่นเงาหมดเหลือแผ่นหนึง
เออ
อืมแสดงว่าแผ่นน้อยขาดอยู่แผ่นหนึ่ง
แล้ว
บ่บ่เหลือแสดงว่าแผ่นน้อยขาดแผ่นหนึ่งพอดีตัดแผ่นยาวใส่
บ่เห็นรถแกอยู่
เอาก็เอาตัว
เอ้าดู
เอาขึ้นมาบักลาเอ้ย เดี๋ยวไอ้สดไปครับ ไอ้สดย่างไปครับจักบาทนี่ มื้อแลงไอ้สดสิพาเบิ่งผีว่าท่าน <laughs>
ไอ้เพิ่งยาพี่หลอกว่า